ไม่แล้วไม่ อะไรเรา ไม่ใช่ผม
เตะติงด้วย
ไม่ใช่ผม วันนี้เราจะมีเกมให้เราให้เล่นนะฮะ
อะไรครับ
เกมที่เราจะคุ้มที่สุดในชีวิต และเราคาดหวังมามาก ผมพร้อมแล้ว มา
เฮ้ยพกถุงด้วย
ไม่พกถุงไม่ปลอดภัย
อ่าไปครับ
เนี่ย
นี่เลยครับ
เชื่อ เขาจะต้องจำผมไปจนวันตาย ดูดูดูปากนิชา ไปจนวันตาย
ไปจนวันตาย
ฟ้ามัดให้อย่างดีด้วย แม่งผิดคู่ขึ้นมายุ่งเลยนะ ไป เราก็ไปซ่อนครับ
อืมดูแลอย่างดี
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนได้รับ เช็คมูลค่า เดินเดินตีนเปล่าแห่ขันหมากไม่ดีด้วย
อ่าอ่า
เออแล้วก็
แล้วเจ้าบ่าวทำอะไรอยู่ครับ
ก็ไอ้เหี้ยก็โตดูดิ พอเจ้าสาวเผลอ ไม่ไม่ทิ้งนิสัยเดิม
อ่า
ไม่แล้วไม่ อะไรเรา ไม่ใช่ผม
เตะติงด้วย
ไม่ใช่ผม
เตะติงด้วย
มาดูดิ
เร็ว
เมื่อกี้เตะกูห้าดอก
คิดว่ากูไม่มีสำรอง
เอาเลิกงามยามดีนะ การเขาบอกว่า
แบงค์อย่าให้กูโมโห
เขาเขาบอกขัดนะ
อย่าให้กูต้องคำราม
เนี่ยดูดิเนี่ยเขา
ไอ้ดูน้องดูน้อง
ดูดิ สัญญาสัญญาสัญญาไม่โกรธกันดูดิ
โกรธเฉยเลยนะ
ไม่ได้ต้องถ่าย
งอนงอนอยู่
ไม่ไม่พี่ผมผมผมขอผมผมขอเรียกมันเป็นเกมพี่พี่ต้องพี่เข้าใจ
กูไม่มีอารมณ์เล่นเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์
เออต้องเล่นพี่นี่มันตอนนี้มันมี channel อยู่
อ่าอ่า
ไอ้ไอ้มันพูดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไอ้มันคนพูดนะ
อ้างกูอีกแล้ว
แต่แต่ผมเอาอย่างนี้มันมาห้าคนมันมาห้าคนแล้วผมเห็นว่านี่ก็เป็นพี่ชาย ด้วย
เฮ้ยเป็นพี่ชายเลยเหรอ
เอาเอาเอา
เป็นพี่ชายไปยังวะ
ไม่
ตัวดีเลย
อันนี้ไอ้มันเป็นการเจรจาแม่นี่นี่นี่ออก channel อยู่
มึงเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
มันเป็นการเจรจา เอาอย่างนี้แม่ เราเพื่อนเจ้าบ่าวมีทั้งหมดห้าคนลงตัว ห้าพัน
ห้าพัน
อ้าวผมผม ค่ากันสองพันห้า
ไม่เป็นไรมีมีรองเท้าสำรอง
ไม่ เลิกงามยามดีเสียเลิกนะรองเท้าขัดมาแล้ว
มีรองเท้าสำรอง มึง มึงคิดว่ากูไม่เตรียมไม่เป็นไรกูมีขัดไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
อ้าว อ้าว แม่ลองคิดดีๆเกม
ไม่โง่ไม่โง่ไม่โง่
แม่แม่ก็รู้
เจ้าบ่าวคิดมาดีแล้วเตรียมสำรอง
อ้าว
กูเตรียมสำรองไว้เรียบร้อยแล้ว
ไว้กัน
แม่แม่รู้นะว่าสมัยก่อนเมื่ออดีตเนี่ยเขาถือเป็นขนาดไหนเรื่องรองเท้าเนี่ย
ป่ะป่ะ
แม่รู้นะอ้าวผมผมไม่รู้นะผมผมให้แม่คิดนะ ผมผมให้แม่คิด ผมให้แม่คิดแม่ เนี่ยแม่เนี่ย เลิกงานยามดีต้องมา ผมเนี่ยโหดูเด็กเขา เขาไม่นี่ผมเลยดูเด็กแม่เขาเขาโกรธผมจริงเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไลน์ผมเป็นดาราผมจะเอาคลิปไลน์ลง เขาไม่โกรธด้วย ดูเนี่ยเห็นป่ะ เออ
อ่ะ
บอกเลยว่า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สักกลินดาวร้ายจริงๆด็อกเตอร์ชั่ว
มาครับ
อ๋อเขาต้องเอา
แล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแคปแคปหน้าจอในไลน์แบบดาราเลยนะว่าไลน์หลุด ไลน์หลุด ไม่โกรธกันนะเล่นเกมไม่โกรธกันอย่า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 เล่นอย่างเดียวคือฉลามฉลามคืออะไรยังไม่รู้เลยตัวนี้ นี่
เอาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกจะหมดแล้ว
มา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 เอาเอา
เดี๋ยวแม่
มีการต่อรองอันนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีการต่อรองนะฮะจากทาง แม่เจ้าบ่าว เหมือนเหมือนกูเป็นเพื่อนเจ้าสาวเลย อ่า ตอนนี้มีการต่อรองนะจากทางคุณแม่
เออมันเหลือมันเหลือซองแค่นี้ละ
อ้าว ก็บอกแล้วว่าเลิกงามยามดีต้องได้ รองเท้ามันขัดมาแล้ว
กี่โมงครับกี่โมงแล้วครับกี่โมงแล้วครับ
ครับแล้วรองเท้ามันมาเป็นคู่
แล้วแล้วเดี๋ยวเลยเลิกเลยยาม
แล้วดูดิมันจะเลยเลิกเลยยามแม่ไม่มีติ๊บเติบให้น้องมันหน่อยเด็กมันเดินโอ้โห
ไม่ครับ
เด็ก
เพื่อนเจ้าบ่าว
เด็กเด็กมันเดิน
นี่เพื่อนแม่
ครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีสวัสดีครับ มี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 สมทบติ๊บไปสักหน่อยไหมฮะ แต่จริงๆมันเลิกงานยามดีนะครับถ้าเกิดว่าเขาทักแล้วเนี่ยจริงๆมันมันมันควรใส่ แล้วจะรวยนะครับผมผมจะบอกให้ฮะ
อ่ารับเลยรับ
ผมขอผมขออนุญาตรับหมดเลยดีกว่าครับแม่เพราะการเดินไปเอารองเท้ามันไกล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรับหมดแล้วอย่าลืมทวงมันได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้
มันมัน
เออถ่ายเป็นหลักฐานถ่ายเป็นหลักฐานไว้ รับไปแล้วนะรับไปแล้ว
ไปรีบเอาเอารองเท้าให้มันเถอะมันจะด่า
เอาครับไปเอาไปเอา
มันมันมันคุ้มไหมว่าโดนโดนพี่ออฟเตะห้าทีแล้วหักนิ้ว
เร็วไปเอาไปเอาของกลางของกลาง
นี่พกมาเองใช่ไหมครับผมพก มันเราได้ซองแล้วต้องไป
ประเคนด้วยประเคนประเคนหน่อย เอา ดู ไป
กูไม่รู้กูได้ตังค์แล้ว ไม่เราไม่รู้เรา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 ไม่รู้เขาจะเอาคู่มงคู่มา เสือแม่งโกรธ เสือแม่งโกรธ
นี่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 
นี่ไม่เหรอ
นี่นี่อยู่นู่นอยู่นู่น
ไหนวะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
ญาติญาติเจ้าบ่าวนะครับ อ่าอันนี้เจ้าบ่าว
โอ้เกมนี้ มันสนุกตรงที่ว่าแม่งโกรธจริง
อันนี้มาเองครับอ่า
อยู่อยู่นู่น
รถของฝั่งเจ้า
นี่ฮะสิ่งที่มันสนุกจริงๆคือโกรธจริงครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ขำไอ้เหี้ยตอนนี้กูเครียดมากเลยมึงรู้เปล่าว่ากูเตรียมงานแล้วกูเหนื่อย
เออนี่ไงนี่
อ่าเชิญครับญาติญาติญาติทางฝั่งเจ้าบ่าวเชิญเลยครับ
พี่เอาเอารองเท้าผ้าใบมาเดี๋ยว ไอ้แปง
คือกูรู้ว่าเล่นน่ะเล่นได้ไอ้เหี้ยแต่แม่งเป็นจังหวะที่มึง
แปงมาเร็วแปงมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนำยืนตรงช้างก่อน
เหี้ย มึงรู้ไหมว่ากูเตรียมงานจนกูร้องไห้ไม่รู้กี่สิบรอบแล้วไอ้สัตว์
สิ่ง สิ่ง สิ่งที่ชาแนลวันนี้จะประสบความสำเร็จได้คือแม่งโกรธจริงไอ้เหี้ย
อ่ะถือเก็บรองเท้าเก็บรองเท้า
ไอ้เหี้ยแล้วคู่นี้ไม่ได้ตังค์เก็บทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ่าเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
เก็บไว้ให้ก่อน ไม่ไรเอาไว้ข้างในก็ได้
เอ่อท่านใดที่
รักครับรัก รักน้ำผึ้ง
เฮ้ยเอาไม้แค่หูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ถามจริง โอ้ย
รักน้ำผึ้ง
เออ
อ่ะเขาบอกผ่านแล้ว
อีกรอบหนึ่งด้วย
แหม่มือไม้แข็ง
ภาษาเขมร
อ่ะโอเคเว้ยได้ได้ได้อดถาม
อะไรอะไร
เพิ่งเรียนจบมา
อะไร
คารามึงกินตึกตุ้ย
ใช่เหรอ
อีกรอบหนึ่งนะ
ใช่เหรอ
แต่ไม่รู้เหมือนเดิมป่ะนะ เอาตาย
อ๋อพูดเมื่อกี้บองบองสลังเมียคัง อ่าพูดเหมือนเดิมป่ะวะ อ๋อบองสลังเนียงคัง
เออพอดีไม่ ไม่พอดีเจ้าบ่าวเราเป็นคนเหนือ ผ่าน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 เออเออคุณคุณพี่คุณพี่เบาได้เบาหน่อยนะเหลือเหลือให้เพื่อนเจ้าบ่าวนะคุณพี่นะ เออเพื่อนเจ้าบ่าวมาห้านะคุณพี่นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยน่ารักจริงๆเลย
โอ้ยน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหม คุณพี่เชิญครับคุณพี่ครับโอ้
เชือกเดี๋ยวกูตั้งกู
อ่ะโอ้ยขอบคุณมากครับคุณพี่ครับแหม
ขอบคุณครับ
ดูฮะ
เฮ้ยเก็บสายไว้ด้วยเดี๋ยวเอาไปสาย
เออ โอ้โห แหมคุณพี่คุณป้าน่ารักจริงๆนะแหมตายตายตายโอ้ขอบคุณครับแหมผมขออนุญาตเก็บเลยนะ โอ้ได้สองแหมประตูหลังๆได้ได้ได้
กูเลือกตัวซนมาถูกคน
ไม่เป็นไรเอาตัวไปก่อน ขอบคุณนะครับ
กู เลือกตัวซนมาถูกคน
เฮ้ยเฮ้ยเช็คเฮ้ยเฮ้ยเช็คให้หน่อยสองเหลือบอกว่า โอ้ยตายตายคุณพี่ใจดี
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี
เอาไปเต้นน้องไป
ผมพูดได้คำเดียวนะแม่นะ แม่ฟังนะ ไม่มีที่ไหน ที่เพื่อนเจ้าบ่าวจะทำ
เอาผมก็เต้นเพื่อนน้องถืออะถือเต้นไปด้วยดิ
เอ้า เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจแล้วแปง
เมื่อกี้เจ้าของเว้ย กูรู้เลยใครเจ้าของ
เอาเร็วเร็ว
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 
อย่าไปบอกใครนะ ว่าเราไม่อายอ่ะ เอ้ย วันนี้ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีฮะ
สุดยอดนะครับ ได้ค่าทางด่วนกลับบ้านแล้ว
อ่า
ขอบคุณครับผม
แจกใจ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยแจกใจเฮ้ยดูแจกใจเฮ้ยดูแจกใจ